จะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าหากว่าโลกในอนาคตเทคโนโลยีมันถูกพัฒนาไปไกล จนเราสามารถสร้างมนุษย์ขึ้นมาเองได้ และปรับแต่งยีนให้มันมีนิสัยใจคอและหน้าตาในแบบที่เราต้องการได้เลย ใครอยากมีแฟนแบบไหนก็สร้างได้ค่ะ อยากมีลูก มีเพื่อน มีพี่น้องก็สั่งซื้อในแบบที่เราต้องการได้เลย แต่บอกเลยนะว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์จีนแนวสืบสวนไซไฟที่จะสืบหามนุษย์ไบโอนิก มนุษย์ที่ถูกปรับแต่งยีนขึ้นมา และแฝงตัวเนียนๆใช้ชีวิตอยู่กับมนุษย์ปกติ ได้ทรงเว่ยหลงมาเป็นพระเอกมาเท่ทรงอย่างแบดเลยกับเรื่อง The Bionic Life ไขคดีปริศนามนุษย์ไบโอนิก
你愿意再相信我一次吗？
เล่าเรื่องราวของโลกอนาคตที่เทคโนโลยีการปรับแต่งยีนได้พัฒนาไปไกลมาก มนุษย์จึงใช้เทคโนโลยีนี้มาสร้างมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์แบบมากกว่ามนุษย์ทั่วๆไปค่ะ ทั้งความคิดนิสัยที่สามารถกำหนดได้ตั้งแต่เริ่มสร้างเลยจ้าว่าต้องการให้เป็นคนแบบไหน เพื่อเอาไปทดแทนมนุษย์ปกติ เช่นสร้างลูกน้องที่มีความซื่อสัตย์กับบริษัทตลอดไป สร้างแม่ที่ดีของลูกได้ หรือแม้แต่สร้างคนรักที่รักเดียวใจเดียวตลอดไปก็ยังได้ค่ะ และเรียกมนุษย์พวกนี้ว่ามนุษย์ไบโอนิกต่อมามนุษย์ไบโอนิกถูกทำให้กลายเป็นสินค้าที่มนุษย์แอบซื้อขายกัน แล้วก็เป็นที่นิยมอย่างมากเลย จนมันค่อยๆเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีมนุษย์ไบโอนิกใช้ชีวิตปะปนอยู่กับมนุษย์ปกติทั่วไปจนแทบจะแยกไม่ออกเลยค่ะ พอผ่านไปเรื่อยๆ ความอันตรายของมันก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ เพราะพวกมันน่ะค่อยๆมีความคิดที่เปลี่ยนไป จนมนุษย์ควบคุมไม่ได้ หลังจากนั้นมนุษย์ไบโอนิกจึงกลายเป็นของต้องห้ามและโดนสั่งเก็บทั้งหมดค่ะ และเขาเฉิงนั่วเขาอยู่ในทีมที่ตามสืบและจับกุมมนุษย์ไบโอนิก เขาเก่งเรื่องแกะรอยตามสืบมากๆ และสามารถแยกมนุษย์ปกติกับมนุษย์ไบโอนิกได้ค่ะ ส่วนเธออันชิว นักจิตวิทยาที่สวยเก่งฉลาดและเข้าใจมนุษย์ ทั้งความรู้สึกอารมณ์และพฤติกรรม ทั้งสองคนนี้ได้จับพลัดจับผลูมาร่วมมือกันเพื่อตามหามนุษย์ไบโอนิกที่ถูกแอบซ่อนไว้ค่ะ และเรื่องราวของคนทั้งคู่จะเป็นอย่างไร เบื้องหลังของมนุษย์ไบโอนิกมีอะไรซ่อนไว้อีกไหมก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะเป็นซีรีส์จีนที่แปลกใหม่มากค่ะ เอาจริงๆติ่งไม่ค่อยเห็นซีรีส์จีนแนวสืบสวนไซไฟนะที่พูดถึงโลกอนาคตค่ะ ตอนแรกติ่งก็แอบกังวลใจนิดๆว่าเอ๊ะเขาจะทำให้เราเชื่อได้หรือเปล่า เขาจะทำออกมาได้ดีไหม เขาจะทำให้เราลุ้นไปกับการสืบสวนสอบสวน แล้วก็ทำให้เราอินไปกับโลกอนาคตที่มีมนุษย์ไบโอนิกได้ไหม แต่พอได้ดูจริงๆบอกเลยว่าเขาทำได้ดีกว่าที่เราคิดไว้อยู่นะ ทั้งมนุษย์ไบโอนิกเองค่ะ ที่มีจุดเด่นก็คือภายนอกก็คือเหมือนมนุษย์ปกติเลยนะแถมคนซื้อยังกำหนดได้เองเลยค่ะ ว่าจะเอามนุษย์ไบโอนิกเนี่ยไปทำอะไร จะให้มีนิสัยแบบไหน บางคนเนี่ยแฟนตัวเองนิสัยไม่ดี อารมณ์ร้อนชอบใช้กำลัง นางก็ซื้อมนุษย์ไบโอนิกที่หน้าเหมือนแฟนตัวเองเลยค่ะ แต่ว่าใจดีตามใจไม่ขี้วีนมาอยู่แทนด้วยซะเลยค่ะ หรือแม่บางคนนะมัวแต่ทำงานไม่มีเวลาเลี้ยงลูกจ้ะปล่อยลูกให้อยู่บ้านคนเดียวเหงาๆเขาก็เลยไปซื้อมนุษย์ไบโอนิกที่หน้าเหมือนแม่แท้ๆจริงๆเลยแต่นิสัยใจดีอบอุ่นดูแลเอาใจใส่ลูกมาเลี้ยงลูกแทนแถมลูกก็ยังแยกไม่ออกเลยค่ะว่าคนไหนแม่ตัวจริงคนไหนมนุษย์ไบโอนิกและในเรื่องก็ยังมีอีกหลายเคสเลยค่ะที่มีการซื้อมนุษย์ไบโอนิกมาแทนคนที่เป็นคนสำคัญสำคัญในชีวิตเลยบอกเลยว่าบางเคสแต่เราก็แอบเห็นด้วยกับเขาเหมือนกันนะว่าชีวิตพวกเขาน่าสงสารน่ะเขาควรมีมนุษย์ไบโอนิกแหละขนาดตัวติ่งเองนะคะตอนดูติ่งก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะอีฉันอยากได้มนุษย์ไบโอนิกมาเป็นของตัวเองสักคนหนึ่งนะคะแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าอยากได้มาทำงานเลยนะคะคงต้องมีหลายๆคนเลยค่ะมาสร้างทีมทำงานหาเงินด้วยกันนะคะเอาเป็นว่าคนนึงมาทำเป็น marketing ออนไลน์อีกคนมาทำเป็นคอนเทนต์อีกคนมาเป็นเลขาส่วนตัวอีกคนมาเป็นเซลล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถดีไซน์หน้าตารูปลักษณ์ลักษณะนิสัยได้นะคะมันต้องเลิศแน่ๆเลยค่ะทุกคนแล้วเพื่อนๆล่ะคะอยากได้มนุษย์ไบโอนิกด้วยหรือเปล่าถ้าอยากได้ก็คอมเมนต์มาบอกติ่งหน่อยค่ะว่าอยากได้มนุษย์ไบโอนิกไว้ทำอะไรบ้างแต่มนุษย์ไบโอนิกมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบซะทีเดียวนะคะมันมีจุดอ่อนอยู่ค่ะก็คือเรื่องการแสดงอารมณ์ต่างๆโดยเฉพาะใบหน้าเนี่ยที่แสดงอารมณ์ได้ไม่ชัดเจนเท่ามนุษย์นะแต่มันก็มีเหมือนกันนะมนุษย์ไบโอนิกบางคนที่ฝึกแสดงอารมณ์ได้ด้วยนะก็คือมันเรียนรู้ได้นั่นเองค่ะ
去上班了，月儿，月儿，月儿，妈妈去上班了，乖乖的，在家听阿姨的话。
พระเอกก็คือหนุ่มเซิ่งเว่ยหลงที่ติ่งชอบมากๆมาตั้งแต่เรื่องกัวเฮถักทอรักที่ปลายฝันค่ะเรื่องนี้เขามารับบทเป็นเฉิงนัวนักสืบมาดนิ่งๆเย็นชากับทุกๆคนมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะนางเอกจ้าพอนางเอกมาคุยด้วยนะคะพี่แกก็จะหยิ่งๆหน่อยทรงพี่แกเรื่องนี้ก็จะดูแบดๆหน่อยค่ะแต่พูดเลยว่าก็ยังหล่ออยู่ดีเขาว่าทำงานตามสืบมนุษย์ไบโอนิกให้กับองค์กรหนึ่งมานานมากๆจับมนุษย์ไบโอนิกได้หลายคนเลยค่ะเลยสามารถแยกมนุษย์ปกติกับมนุษย์ไบโอนิกได้จากการพูดคุยหาหลักฐานแล้วก็สังเกตพฤติกรรมค่ะและมี trick ในการจับสังเกตเลยก็คือมนุษย์ไบโอนิกเนี่ยเขาทำร้ายคนไม่ได้และถ้าจะตรวจสอบแบบจริงๆเลยต้องฉีดยาเข้าไปแล้วดูว่ารูม่านตาเปลี่ยนสีไหมแต่ยานี้จะทำให้มนุษย์บาดเจ็บได้ค่ะมันเลยเอายาไปทดสอบกับทุกคนไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีการตามสืบสวนแทนซึ่งตัวพระเอกนี่แหละค่ะที่ทำให้เราสนุกไปกับการสืบสวนน่ะก็คือถ้าสมมติว่าได้เบาะแสมานะคะว่ามีมนุษย์ไบโอนิกอยู่ที่ไหนอ่ะทางทีมก็จะส่งพระเอกอ่ะตามไปสืบสวนแล้วก็ตามไปจับกลุ่มมนุษย์ไบโอนิกทันทีแต่จุดอ่อนของพระเอกเลยก็คือเขาเป็นคนที่หัวร้อนง่ายมากเลยค่ะเวลาที่เขาสงสัยว่าใครเป็นมนุษย์ไบโอนิกนะพี่แกก็จะพุ่งเข้าไปถามตรงๆเลยค่ะแบบไม่มีเทคนิคไม่มีชั้นเชิงในการสืบสวนเลยเพราะพระเอกเองอ่ะก็มีปมเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างกับมนุษย์ไบโอนิกเหมือนกันซึ่งจะเป็นปมอะไรติ่งไม่ขอ spoil นะคะต้องลองไปดูเอง
说谁画的？是你对不对？画上这个男人在哪儿？你看看。
么呢你？你谁呀你？
你儿子去过仿生人被杀现场，这件事情很可能和他有关。
你走开！我儿子跟这事没关系。
没关系，没关系，没关系。
没事，没事。
ซึ่งด้วยความที่พระเอกเป็นนักสืบนิสัยแบบนี้นี่แหละค่ะ ทางทีมก็เลยต้องส่งนางเอกมาช่วย นางเอกของเราก็คือเหวินฉีที่รับบทเป็นอันชิว เธอเป็นนักจิตวิทยาค่ะ ที่เชี่ยวชาญเรื่องพฤติกรรมมนุษย์ เธอสามารถอ่านความรู้สึก อารมณ์ความคิด และใช้เทคนิคการพูด และมีวิธีการโน้มน้าวจิตใจนะคะ ในการสืบสวนได้ดีกว่าพระเอกค่ะ เรียกได้ว่าเวลาพระเอกหัวร้อนเมื่อไหร่ก็มีเธอนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนน้ำมาดับไฟร้อน และช่วยพระเอกตามสืบเช่นกัน อย่างเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่ถูกสงสัยว่าเป็นมนุษย์ไบโอนิก แต่น้องไม่ยอมพูดอะไรเลยค่ะ พระเอกก็หัวร้อนใส่นะคะ จนน้องกลัว สุดท้ายก็ได้นางเอกนี่แหละค่ะที่มาเกลี้ยกล่อมจนได้
其实呢，我除了有心电感应，我还有另外一项特异功能，我可以读出你内心的想法。想试试吗？
我饿了。
ตอนนี้ติ่งดูมา 4 ตอนจากทั้งหมด 12 ตอนค่ะ ติ่งรู้สึกว่า part การสืบสวนเขาทำได้ดีนะ แถมเป็นอะไรที่ดูง่ายด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าคดีมันจบเป็น case by case ไป 1 ตอนก็คือจบไป 1 คดีค่ะ พอจบตอนปุ๊บก็จะมีคดีใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะต้องลุ้นตลอดเลยว่า เอ๊ะ คนนี้จะใช่มนุษย์ไบโอนิกไหมนะ แล้วเขาจะมีวิธีการสืบสวนยังไง แต่พูดเลยว่าบางตอนก็แอบสงสารมนุษย์ไบโอนิกเหมือนกันค่ะ เพราะเขาเองอ่ะก็มีชีวิต มีความรู้สึก มีจิตใจเหมือนกันนะคะ เขาเองก็ปกป้องมนุษย์ที่ซื้อเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทางเราก็แบบว่าใจอ่อน รู้สึกว่าบางทีก็แอบสงสารมนุษย์ไบโอนิกเหมือนกัน อย่างคดีหนึ่งนะคะ อันนี้ขอ spoil นิดนึงนะคะ ผู้หญิงอ่ะนางเป็นศิลปินค่ะ นางเป็นศิลปินที่ชื่อดังอยู่ มีงานศิลปะมากมายเลย แล้วนางอ่ะมีสามีเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ ชอบใช้กำลัง นางก็เลยซื้อมนุษย์ไบโอนิกที่หน้าเหมือนสามีเนี่ยมาอยู่ด้วยแทน แล้วมนุษย์ไบโอนิกคนนี้นะคะ ดูแลนางดีมากเลย เอาใจใส่นางทุกอย่างนะคะ แต่พอพระเอกตามสืบจนรู้อ่ะ ปรากฏว่ามนุษย์ไบโอนิกเนี่ยแหละที่รับสารภาพผิดแทนนางค่ะ คนนี้ก็คือน่าเอ็นดูมาก
谢谢你为我做的一切。
แต่มนุษย์ไบโอนิกก็มีนิสัยแตกต่างกันนะคะ บางคนก็มีมุมน่ากลัวน่ากลัวได้เหมือนกันค่ะ ใครอยากจะรู้ว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่อเนี่ย ก็ตามไปดูแบบซับไทยได้ที่เว็บ iq.com และแอป iQIYI ค่ะ ติงว่าเรื่องราวมันยังไปได้อีกไกลเลยนะ เพราะนอกจากคดีที่พระนางตามสืบแล้วอ่ะ ยังมีฆาตกรต่อเนื่องอีกค่ะ ที่ตามฆ่าเฉพาะมนุษย์ไบโอนิกเท่านั้น แล้วก็ยังมีงานวิจัยของแม่พระเอกอีกค่ะ ที่จะพาเราไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังของมนุษย์ไบโอนิกอีกค่ะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย